ครับต่อมาของคุณต่อมาของของคุณสาวบัวบานผมยิ้มเด้อครับเด้อครับยิ้มตลอดครับเป็นจำนวนเงินอีกร้อย
ครับคุณตาค่ะ ค่ะน้ำเนื้อค่ะ
ครับต่อมาของคุณคุณแมนี่ครับเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเด้อบ้านรถมัวบาทสายปราจีนบุรี
อืมอืมอืม
ครับมาจากคุณล่ะครับจากกัมพูชาหรือเขมรคุณละ
แรก
ครับเออ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
นี่ของแม่นี่ของแม่นี่
ไล่ไล่ไล่ไปได้ไหนไล่ไปได้
ไล่เรียบร้อยแล้ว
เอออะไรๆเนี่ยของแม่นี่นะครับเด้อครับของแม่นี่มาจากกัมพูชา
ลงไปเรา
ครับเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทมันจะลงลงลงเออลงไปลง
อ่าลงบันทึกไว้
เออแม่นี่ฝากวัดท่านโดนนั่นแหละครับวัดท่านเองวัดท่านเนี่ยมาแก้รายการ
แม่นี่ยัง
ครับก็มาของคุณยายลำ
แล้วก็นะ
แม่นี่ยังก็
จ่ายไปสองคนมาสิลืมสิกลับขึ้นมาอีกเลยนี่บอก
เอ๊ะกับยังเราก็ ไอ้กัมพูชาดิ
เออกัมพูชา
ตายกันจากเขมรกับมีเนี่ย
สายปราจีนสายปราจีนบุรี ครับก็มาของคุณแม่นี่อุตตป่านะครับเด้อครับนี่จำนวนเงินสี่สิบบาท
เป็นผู้ใดยัง ของผู้ใด
โอ้ยรับผมก็ของคุณยายลำลุงที่นี่ ยายลำ
เอ้า ลำ ปัตตะบัว
ครับของคุณยายลำพิลาผุนคุณจินตหาคุณตาสีหัวพิลาผุนเด้อครับต่อมาของแม่กะปี
วิลาบุตร พอสมเสียน
ครับแม่กะปีพอสมเสียนชนพง
เออ
เออครับนี่ก็เป็นจำนวนเงินอีกสี่สิบบาทครับ
ของมีลิ้นชนพง
ครับของมิลินชนพงศ์ครับ
ของนางสาวเมลิน นางสาวเมลินชนพงศ์
นางสาว มิลินชนพงศ์ครับเป็นจำนวนเงินอีกยี่สิบบาท
สุพนีคำหอม
ครับต่อมาสุวนีคำหอมครับนี่กับ
ซอยกัน
เอาผู้ใดต่ออีก
ซอยกันกับลูกขั้วนะครับครับลูกขั้วกับไก่สำเร็จเลยล่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับทั้งคุณสายปราจีนบุรีครับรวมอะไรก็เป็นเงินจำนวนหกหกพันบาทเลยครับสายปราจีนบุรีบ่ขาด
แจกก็แจกอยู่ได้ค่ะ
อืม
คนละพันกับมีคนละห้าร้อยคนสุดท้ายมีนางสาวยังอยู่สามร้อยเด้อครับที่พัดผ่านมาก
จ้ะ จื้อเพิ่นบ่ได้ว่าเตียง
มีกับมาซอยกันครับมาซอยกันมีหยังกับมาซอยเด้อครับมาซอยมาเยี่ยมมาสร้างบ่ว่าอยู่ประเทศไหนครับบ่ว่าอยู่กัมพูชาบ่ว่าอยู่เวียดนามเข้าทำบุญได้เบิดทุกวันทุกวันนะครับมันจะใจดี มีความสุขความเจริญเด้อลำดับด้วยครับบ่ว่าบ้านมันก็ย่อมบ่ว่าสายปราจีนบุรี
เอาของแม่พี่ ของแม่พี่มันเป็นห้าสิบบาท ของแม่กาพี่เป็นห้าสิบบาทก็มองข่อยผู้ละห้าสิบบาทเดี๋ยวก็เอาลง
ครับก็ว่า